เอ่อประทับใจเราก็คิดว่าเมื่อกี้ตั้งแต่คุณดุได้พูดถึงว่ากระบวนการที่กว่าจะมาถึงวันนี้มันไม่ใช่เฉพาะประวัติศาสตร์ของมูลนิธิชุมชนอย่างเดียวมันเป็นการทำงานร่วมกันของหลายภาคส่วนของคนในสงขลานะคะเอ่อ แตกต่างกันบ้าง เอ่อไม่แตกต่างกันบ้างทางด้านความคิดแต่จะมีการพูดคุยกัน นะคะพูดคุยเพื่อที่จะให้เกิดพลังร่วมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ เรียนคิดว่าอันนั้นคือหัวใจอะค่ะมูลนิธิชุมชนและมูลนิธิอื่นๆในสงขลาจะอยู่ได้ต่อเมื่อ เอ่อเราไม่ไปมองเรื่องความแตกต่างหลากหลายของของของมูลนิธิจีน ยี่สิบ แห่งคือตัวอย่างที่เรียนถามว่าต่างคนต่างมีเอกลักษณ์ของตัวเองทำในเรื่องตัวเองแต่ก็ร่วมมือประสานงานเอ่อร่วมมือกันประสานกันร่วมทำอะไรร่วมกันได้นะคะตรงนี้เรียนคิดว่าตั้งอยู่บนพื้นฐานของการที่เรามีจิตสาธารณะ มีความเป้าหมายร่วมกันที่จะมองว่าผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เรียนคิดว่าอันนั้นคือหัวใจนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ตรงนี้เรียนคิดว่าในสังคมไทยเราขาดขาดประเด็นนี้ถึงได้มีปัญหาว่าเอ่อเรามองไปถึงเป้าหมายที่จะต้องทุกคนจะต้องเรียนสูงขึ้นสูงขึ้นเออเป็นยาตรีไม่พอต้องเป็นยาโทเป็นยาโทไม่พอต้องเป็นยาเอกนะคะคนถึงได้ดูหมิ่นดูแคลนที่เมื่อกี้ท่านพูดถึงการ เอ่อต้องการช่าง นะคะที่การในหลายๆประเทศเนี่ยการศึกษาทางด้านอาชีวศึกษาไม่ได้เป็นสิ่งที่ไร้เกียรติหรือว่าต่ำต้อย กว่าสายสามัญนะคะสิ่งเหล่านี้คือหลายสิ่งหลายอย่างคือกลับมาประเด็นที่ว่ามันเรื่องของค่านิยมความเชื่อของคนและเรื่องของว่าทำยังไงในสังคมไทยเราจะต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความค่านิยมในหลายเรื่องหลายอย่างหลายๆจังหวัดในสังคมไทยไม่ได้โชคดีอย่างจังหวัดสงขลา นะคะหลายๆจังหวัดเนี่ยยังอยู่ภายใต้กระบวนการของสังคมที่มีผู้มีผู้มีอิทธิพลครอบงำความคิดของคน นะคะส่วนหนึ่งประชาชนเองไม่มีกระบวนการเรียนรู้หรือว่าคุยกันแลกเปลี่ยนความคิด แบบที่ท่านได้ทำนะคะตรงนี้นี่แหละทำให้นั่งคิดอยู่เมื่อกี้นั่งคิดนั่งฟังแล้วก็นั่งคิดว่าที่นี่ก้าวไปได้ไกลถึงระดับหนึ่งแน่นอนปัญหาเรื่องการจัดการที่เมื่อกี้ได้ได้พูดถึงได้เห็นด้วยการจัดการของความแตกต่างหลากหลายความคิดที่จะมาทำงานขับเคลื่อนร่วมกันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะเราจะต้องยอมบ้างต้องคอมโพรไมซ์บ้างต้องมีการประนีประนอมยอมเอ่อรับฟังความเห็นคนอื่นแต่การที่ได้คุยกันและทำงานร่วมกันมันทำให้เราเริ่มเข้าใจมุมมองของคนอื่นไม่ใช่ว่ารับฟังคำสั่งจากผู้ที่อยู่เหนือกว่าอย่างเดียวนะคะทีนี้ด้วยโดยพื้นฐานของประวัติศาสตร์สังคมไทยที่เราย่อมมักจะเป็นลักษณะที่ต้องรับฟังคำสั่งของผู้มีอำนาจทำให้คนไทยในหลายๆจังหวัด นะคะไม่ค่อยกล้าคิดด้วยตัวเองและเขาไม่มีโอกาสได้คิดไม่มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราถึงได้มีการแบ่งขั้วและแบ่งปัญหาทางการเมืองที่ไม่ค่อยลงตัวในขณะนี้นะคะทำยังไงการที่เราสร้างมูลนิธิชุมชนการที่ทำงานร่วมกันมันเป็นเรื่องของ process ก็สำคัญกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน นะคะการเรียนรู้ร่วมกันตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเกิดจิตวิญญาณของการเสียสละเพื่อส่วนรวม เกิดจิตวิญญาณของการที่ยอมรับฟังซึ่งกันและกันและเกิดการทำงานร่วมกันที่จะทำให้เป็นการสร้างพื้นฐานสังคมประชาธิปไตยที่แท้จริง นะคะเดี๋ยวคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยนะคะการที่เคารพเกียรติซึ่งกันและกันฟังซึ่งกันและกันทำอะไรด้วยกัน ก็ยังอยากจะคิดว่าอีกหน่อยอยากจะชวนชาวสงขลาไปเป็นไปจุดประกายที่อื่นด้วยเอาประสบการณ์ของท่านเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับจังหวัดอื่นๆนะคะในการมองที่ว่าภาครัฐภาคเอกชนนะคะภาคประชาสังคมสามารถจะนั่งคุยกันได้จับเข่าคุยกันเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างไม่เป็นไรและไม่มีความจำเป็นว่าเราต้องคิดเหมือนกันตลอดนะคะเราคิดต่างกันได้ในหลายเรื่องแต่ว่าเราจะต้องมีจุดร่วมคือว่าทำยังไงให้คิดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมจิตสาธารณะ ผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ของสังคมมากกว่าผลประโยชน์ของกลุ่มเราหรือตัวเราเอง นะคะอันนี้ที่คือหัวใจก็อยากจะจะฝากไว้ถ้าเรามียึด แนวนี้แล้วก็พยายามทำอีกอีกเรื่องหนึ่งคือต้องความขยันหมั่นเพียรนะคะ นะคะคนไทยเราเราไม่ชอบรวมกลุ่มนานๆเวลามีงานเราไปเพื่อสนุกเสร็จแล้วจะต้องทำงานสม่ำเสมอเลยจะอะไรเนี่ยคุณชาคริตก็คงจะเข้าใจเหนื่อยแล้วบางทีจะประสานหลายกลุ่มเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวอะไรอันนี้มันต้องฝึกความเป็นมีวินัยตัวเองด้วยการทำงานร่วมกันในสังคมต้องมีวินัย นะคะมีวินัยในการที่จะยอมทำซ้ำซากยอมไปบ่อยๆทำบ่อยๆบางครั้งก็รู้สึกไม่ได้ผลบางทีเราก็ท้อใจแต่ว่าความสม่ำเสมอและความอดทนจะทำให้การขับเคลื่อนกระบวนการนี้ไปได้นะคะถึงก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณ
ครับ